สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็แฟนๆของรายการ foodtravel.tv ค่ะ พบกับเล็กนะคะ ในเมนูของการทำลูกชิ้นหมูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามส่วนผสมได้ตอนนี้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะจะเริ่มจากน้ำเปล่านะคะ เนื้อหมูสันใน แป้งมัน ผงฟู เกลือป่น และพริกไทยป่นค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราจะเริ่มจากการนำเนื้อหมูสันในมาหั่นซะก่อนนะคะ สาเหตุที่เล็กใช้เป็นเนื้อหมูสันในนะคะ เพราะว่าเขามีความนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่มีมันอยู่ด้วยนะคะ ในการทำลูกชิ้นต่างๆเนี่ย เราจะไม่ใช้ในส่วนของมันนะคะ จะต้องเอาออกทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อหมูสันในก็เหมาะมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมหั่นให้เป็นชิ้นเล็กซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราจะต้องนำไปบดกันค่ะ หลังจากที่เราหั่นเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมเครื่องผสมนะคะ หรือเครื่องบดอาหารหน้าตาแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้เครื่องผสมนะคะ ขนาดใหญ่ก็สามารถใส่เครื่องปรุงต่างๆ ลงไปในขั้นตอนนี้บดพร้อมกันได้เลยนะคะ โอเค สำหรับเนื้อหมูนะคะ เขามีความแน่นของเนื้อค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆบดทีละน้อยแบบนี้ละค่ะ ในการทำลูกชิ้นนะคะ ข้อสำคัญก็คือการบดเนื้อให้เนียนละเอียดนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ คุณผู้ชมจะได้ลูกชิ้นที่เนียนหรือไม่เนียนก็อยู่ในขั้นตอนนี้ด้วยละค่ะ หลังจากได้เนื้อหมูนะคะ ที่เนื้อเนียนแบบนี้ดีแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็เติมผงฟูลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ พริกไทยป่น สำหรับพริกไทยป่นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบทานเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะคะ หรือจะสามารถเปลี่ยนเป็นพริกไทยดำแบบเม็ดก็ได้นะคะ สับหยาบก็ได้เหมือนกันนี้ก็ตามชอบนะคะ และสุดท้ายคือเกลือป่นค่ะ ระหว่างที่เรานวดไปนะคะ คุณผู้ชมจะต้องคอยเติมน้ำเย็นจัดลงไปด้วยนะคะ เติมลงไปทีละน้อยแล้วค่อยๆนวดแบบนี้ละค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีความแตกต่างระหว่างการทำลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นหมูของเล็กนะคะ เพราะว่าในส่วนของเนื้อหมูเขามีความหนาแน่นมากกว่าเนื้อปลานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีส่วนผสมของน้ำเย็นลงไป เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยไม่เหนียวจนเกินไปนั่นเองค่ะ ระหว่างนี้ก็นวดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเย็นแบบนี้ลงไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เติมจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อหมูที่ค่อนข้างเหนียวนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ 10 นาที จากนั้นนำเข้าช่องฟรีซ 30 นาทีนะคะ เพื่อให้ได้ความเหนียวยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราพักเนื้อหมูไว้ในช่องฟรีซครบ 30 นาทีแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ต้มน้ำให้เดือดรอไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เนื้อหมูค่อนข้างเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำมากวนต่อหรือคุณผู้ชมจะใช้มือคนก็ได้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้ช้อนกวนแบบนี้นะคะ จะได้เหนียวยิ่งขึ้นค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ จากนี้ถึงจะนำลงต้มได้ค่ะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ คุณผู้ชมลดไฟลงนะคะ ให้น้ำนิ่งนะคะ ห้ามต้มลูกชิ้นในขณะที่น้ำเดือดค่ะ ไม่งั้นลูกชิ้นจะแตกแล้วก็จะเกิดฟองอากาศในตัวลูกชิ้นมากนะคะ ตอนนี้เราจะต้องนำมาหยอดนะคะ แตะน้ำเปล่าที่มือนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่ติดมือ ปั้นหมูขึ้นมานะคะ แล้วก็ โอเคกำนะคะ ให้แน่นๆนะคะ เราจะได้เนื้อหมูที่เหนียวและก็แน่นด้วยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ เตรียมช้อนอีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ โอเค ปาดลงไปค่ะ คุณผู้ชมสามารถปั้นเป็นลูกเล็กลูกใหญ่ลูกชิ้นจัมโบ้นะคะ อันนี้ก็ตามใจชอบเลยค่ะ อยากทานลูกชิ้นขนาดไหนนะคะ ก็อยู่ที่การปั้นของเรานี่แหละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้ลูกชิ้นเริ่มลอยตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่เขาเริ่มลอยขึ้นมาด้านบนแล้ว คุณผู้ชมจะต้องทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ เพื่อที่ลูกชิ้นจะได้สุกชัวร์ๆนะคะ เพราะว่าเราใช้การต้มแบบน้ำไม่เดือดจัด เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการต้มค่ะ ตอนนี้ลูกชิ้นหมูของเรานะคะ สุกหมดดีแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ ตักขึ้นพักในน้ำเย็นค่ะ ลูกชิ้นจะได้เด้งนะคะ หรือถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำเย็นก็ใช้น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้น้ำในอุณหภูมิธรรมดาเนี่ย ลูกชิ้นก็จะไม่เด้งนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการทำลูกชิ้นนะคะ พักจนเย็นดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะว่าหน้าตาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วของลูกชิ้นหมูของเราเป็นยังไงกันค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลูกชิ้นหมูของเรากำลังน่ารับประทานทีเดียวค่ะ รับประกันได้ว่าเด้งดึงดังแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำไปรับประทานเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ จะเป็นเครื่องที่คู่กับก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะนำมายำก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ และอย่าลืมนะคะสำหรับอัตราส่วนคุณผู้ชมก็ไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ จะมีการลงอัตราส่วนโดยละเอียดคุณผู้ชมสามารถทำลูกชิ้นหมูออกมาได้หน้าตาแบบนี้ละค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ และนอกเหนือจากในส่วนของลูกชิ้นหมูแล้วนะคะ เราก็ยังมีการทำในส่วนของลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นไก่ต่างๆนะคะ ซึ่งก็สามารถดูวิธีทำได้ที่เว็บไซต์ของเราเท่านั้นละค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกชิ้นหมูเด้งๆแบบนี้นะคะ ด้วยฝีมือเราล้วนๆค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับคงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ